เอาไปดูลิเวอร์พูลกันหน่อยวันอาทิตย์นี้นัดชิง
ครับ
ทำไมเชลซีเขาไม่เห็นมีข่าวนักเตะบาดเจ็บบาดเจ็บอะไรเลยอะ
ก็เขาก็เพิ่งกลับมาไง เอ็นคุณครูพวกนี้
เออส่วนลิเวอร์พูลยืนยันแล้วแน่นอน
ลีสเจมไง
<laughs> ยืนยันแน่นอนแล้วนะคะว่าไม่มีโชต้ากับโจนส์แน่นอนในนัดชิง
ครับ
ชนะเลิศคาราบาวคัพวันอาทิตย์นี้แล้วก็ใน list เนี่ยยังยาวเป็นหางว่าวอย่างที่เราบอก
อืม
ก็ที่เอ่อไม่น่าจะได้ลงก็คือเทรนต์
ครับ
ใครกะ
แล้วแบดลี่ไหวปะ
บัตลี่ไม่น่ามีอะไรนะน่าจะได้
อ๋อ ก็แค่เป็นจังหวะเจ็บ
แต่ที่ต้องเช็คข่าวเนี่ยคือโมซาร่าค่ะเมื่อวานนี้มันมีข่าวข่าวลือแต่นี่นะดูข่าวอื่นก็ไม่มีใครเสนอนะแต่มันมีเหมือน
อืม อืม
anything Liverpool เป็น account X อ่ะเขาโพสต์ประมาณว่าเนี่ยได้ยินมาว่าโมเจ็บซ้ำโน่นนี่นั่นแต่อย่าเพิ่งเชื่อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันยังเป็นข่าวลืออยู่แล้วก็สวดมนต์กันไปว่าอย่าให้เป็นจริงนะแต่ว่าที่ไม่มีแน่ๆเนี่ยก็คือโชต้ากับโจนส์
อืม อืม
นะคะส่วนเทเลกราฟเนี่ยเขารายงานค่ะเขารายงานสอดคล้องกับข่าวที่มาทางโปรตุเกสนะว่าทางโจต้าเนี่ยค่ะน่าจะหายไปประมาณสองเดือนแต่โจนส์เนี่ยดูไม่ร้ายแรงมากอาจจะพักแบบเกมนึงแต่มันเป็นเกมสำคัญไงเพราะว่าอาทิตย์นี้จะเป็นนัดชิงคาราบาวคัพนะคะก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงตอนนี้เนี่ยรวมๆแล้วนับนับตอนนี้จะนับสองมือไม่พอแล้วนะ
อืม
รายชื่อนักเตะบาดเจ็บอ่ะก็คือเพียบเลยนะแต่ว่าเอออลิสันเบเกอร์เนี่ยต้องลุ้นอีกทีแต่คิดว่าถ้วยคาราบาวคาราบาวคัพส่วนใหญ่ก็คือเป็นเคเลเฮอร์อยู่แล้ว
อ๋อ ลงตัวจริงแน่นอนเลยแหละฮะ
ใช่เคเลเฮอร์อยู่แล้วเขาให้เคเลเฮอร์ลงนะคะ
อืม ก็ตั้งแต่ปีนั้นที่เราถ่ายนะ ที่ยิงจุดโทษแข่งกับ
ใช่ อ่า
อ่า เกปา อ่า
<laughs> ใช่
ใช่ไหมอืม
นะคะส่วน Sky Sport เขาทำ list มาแล้วเมื่อกี้เราพูดเรื่องนี้กันป๊อป
ครับ
เขาบอกว่ามาดูกันช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลกับสามทีมลุ้นแชมป์ก็คือ list มาเป็นลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะดูว่าโปรแกรมใครหนักสุด
อ๋อ นี่คือทีมลุ้นแชมป์อ่า
ใช่ นี่อ่ะก็อันนี้ลิเวอร์พูลสิบสองนัดสุดท้ายนะคะดูค่ะฟอเรสต์เยือนซิตี้เย่าโอ้ยังมีเกมซิตี้นะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ แจกแจงสีก่อนสี
อ๋อโหมีสีด้วยอ่ะเอาใหม่
สี สีแดง
สีแดงแดงเลือดหมู
แดงเลือดหมูคือยากมาก
ยากมาก
อ่า
ระดับดีกรีความร้อนแรง
อ่า
สีแดงคือยากอันดับจะสีสามสีขาวคือกลาง
เฮ้ย ดีใจอ่ะ แดงมีเจอเรา
ๆ <laughs> สีเขียวคือโอเคนะสีอ้าวแล้วทำไมสียังเจอเชฟยูคุณยังให้เบอร์สองอีกเหรอ
อะไร ฮ่าฮ่าฮ่าสงสัย
เจอเชฟยูเนี่ยเบอร์หนึ่งไปเลยก็โอ้ยตายแล้วเจิมนี่แหละเกมคู่เจอเชฟยูนี่แหละน่าจะไปดู
แต่ฟูลแลมมันจะไปง่ายได้ไง ฟูลแลมอ่ะ
เอ้ยฟูแลมไปเยือนก็ไม่ง่ายนะ
ฟูลแลมควรจะเป็นสีขาว อ่ะเนี่ยมันน่าวิจารณ์
ใช
แม้แต่คน่มองเขามองไม่เหมือนกันไง เขามองว่าอ่ะอาจจะฟอร์มการเล่นนัดหลังสุด
แต่เชฟยูไม่เชฟยูเล่นในบ้านเจอเชฟยูไม่ไม่ไม่
เล่นในบ้านลิเวอร์พูลเจอเชฟยูใช่ไหมฮะ อ๋อ มันต้องเป็นสีเขียวเข้มใช่ไหม
<laughs> ใช่ เนี่ยฉันเลือกคู่ดีไหม
หรือไม่
เลือกไปดูคู่ดีไหม
เอาละครับ หรือไม่ แต่เฉดสีเราน่าจะพออยู่แล้วนะ
เออ
<laughs> ทีมงานกราฟิกเรา
โอเค นั่นแหละเนี่ยอันนี้คือโปรแกรมอันนี้ก็คือมองว่าเกมยากสุดยากสุดสีแดงเลือดหมูมีหนึ่งเดียว
อ่านี่ลิเวอร์พูล อ่า
คือซิตี้ อ่ะ
อาร์เซนอล
อาร์เซนอลเนี่ย
มีเยือนแมนซิตี้
อ๋อก็แมนยูก็คล้ายกันแต่เกมเกมกลางๆของเขาว่าเยอะกว่าไง
แล้วก็ก็คล้ายกันครับเจอกับแมนยู อ่าเบรนท์ฟอร์ด
ขอกลับไปดูลิเวอร์พูลแป๊บนึงได้ไหมคะขออนุญาต ขอกลับไปเพจเมื่อกี้แป๊บนึง เอาละอ่ะเห็นไหมอันเนี้ยมันมีเกมเขียวเยอะกว่าใช่ไหมเกมขาวเกมกลางๆเนี่ยสามอ่ะลิเวอร์อันนี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอล
อ่า อือฮึ
อาร์เซนอล เนี่ยเขียวเขียวกับขาวใหญ่เห็นปะ
อาร์เซนอลเหย้าเจอเชลซีมันจะไปขาวได้ยังไง
เออโห
<laughs> เห็นไหมตอนเนี้ยอันนี้อันนี้คือต่างประเทศเขาอาจจะวิเคราะห์มานะ
เย้าเจอเชลซี
ใช่ไหมโปเชตติโนเวลานั้นอาจจะก็ไม่รู้อ่ะไม่เป็นไร
อื ม อืมใช่อ่ะ
อ่ะนี่อาร์เซนอล
ต่อไป
แมนซิตี้
ซิตี้
อ้าวก็คล้ายกันนะคล้ายกันอ่า
เขาก็คล้ายๆอาร์เซนอลอ่ะคือเขาอาจจะมองได้ว่าดูลิเวอร์พูลจะเบากว่าเพื่อน
เฮ้ย แล้ว
ทำไม
พอแมนซิตี้เจอแมนยูทำไมแมนยูขาวครับ
<laughs> อ๋อมันเป็นมันเป็นสีขาวของแมนซิตี้อย่างเงี้ยเหรอเออ
โอ้โห เข้าใจแหมแอดมินปอเสียงดังมาแล้วเอ็ดดี้ฮัทเฮ้ยปอ
เฮ้ย
ปอ
อย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกัน
เราได้คาเซมิโร่มาแล้วขาวเลยเหรอ
อย่าเพิ่งตีกัน
เปล่าที่แซวนี่ให้อะไรมันควรจะเขียว
เออ เออใช่เอาแต่ว่าทางออปต้าค่ะคุณผู้ชมมาแล้วออปต้าเขาทำสถิติมาเมื่อวานนี้เราก็พาดพิงไปนิดหน่อยแล้วตอนนี้เนี่ยเออเขาเรียกอะไรนะอันดับของเปอร์เซ็นต์ของทีมที่มีสิทธิ์จะเป็นแชมป์ยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ
ใจร้ายว่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่อันเปอร์เซ็นต์มันลดลง
อืม
เวอร์ชันก่อนเนี่ยอยู่ที่หกสิบหน่อยๆตอนเนี้ย
อืม
เปอร์เซ็นต์การเป็นแชมป์สูงสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตามมาด้วยลิเวอร์พูลอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาร์เซนอลนะคะอยู่ที่ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้
อืม
ซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาอีกแล้ว
อ่า
เดือนหน้าซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาใหม่คอยดู ว่าจะเป็นยังไง
แต่ก็เป็นสีสันที่ก็วิจารณ์โดยเฉพาะคอมมันมักจะแม่นเวลาแบบเกมเหลือเยอะๆอ่ะ
อ่าใช่ไม่แต่ว่า
ถ้าถ้าถ้าเหลือน้อยเนี่ยมันก็ <laughs> แล้วแต่คนมอง
เรารู้สึกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์อ่ะ จะบอกว่าทายเกมทัวร์นาเมนต์แม่นกว่าลีกก็ไม่จริงนะเพราะเอเชียนคัพก็เทกระจาดกันหมดเลยนะ
โอ้
หรือเอเชียนคัพสถิติมันน้อย
เอเชียนคัพนี่บ๊อบวิรพลพูดกาตาร์ตั้งแต่แบ่งกลุ่มแล้วนะ
เออจริงจริงเนี่ยแม่นกว่า
ถูกป่ะ
เอ ไออีก
ไอ้สุดยอดเมื่อกี้ลืมฟันธงข่าวแรกเลย
ไม่ไหม
ย้อนกลับไปนิดนึงโอลิเวอร์กาสเนอร์กับ
อ่ะ
คริสตัลพาเลซ
กี่เดือน
ไม่รอดแน
โอเค นี่ไงเห็นไหม
่
พอมันทำงานด้วยกันนานๆคุณผู้ชมเขาแค่เกริ่นมาเนี่ยก็สามารถถามต่อได้แล้วว่า กี่เดือน
ถ้าพูดธรรมดามันไม่สนุกใช่ไหม
อ่า
ทีมเล็กอย่างเงี้ยคนเขาอาจจะไม่รู้โอลิเวอร์กาสเนอร์นี่คุมโวปวกเก่งมาก
อ่ะ
แล้วคุมแฟรงก์เฟิร์ตก็ดีดีในระดับหนึ่ง
อืม
แต่กุนซือเขาเป็นกุนซือเก่งมาคุมทีมที่ต้องหนีตกชั้น
พรีเมียร์ลีกอังกฤษอืม
พาเลซ ผมว่าไม่รอดนะอ่าลองวัดกันดู
เหนื่อยหน่อย อ่ะรอดู
นะครับ